สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็ได้รับบริจาครถเข็นจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เราก็กำลังขัดสนิมแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปบริจาคให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องคนหนึ่งรถเข็นเขาชำรุด ไม่สามารถที่จะใช้งานต่อได้ พวกเราก็เลยนำเอามาบริจาคให้น้องนะครับ ผมแล้วก็น้องต้นแล้วก็ครูโอมนะครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางเอารถเข็นมาบริจาคให้น้องแล้วนะครับผม รถเก่าของน้องชำรุดนะครับ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีแทนน้องด้วยครับผม วันนี้เราก็ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ลองเล่นที่ลงมานั่งกันนี่เลยที่สวัสดี มาได้ไหม
ไปได้ไหม
ได้ เอาลงไป ป่าระวังอันนี้มันจะหักนะ แต่ติดเท้านะ
ตรงนี้ครับ
วันนี้อาบน้ำแปรงฟันแล้วไหม
มันจะพูดเลย
ยกข้างนอกเปลือกอายุนะว่าปานนี้
ลุงถ่ายภาพไว้สักภาพ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนนะ เดี๋ยวไม่ต้องใส่ เข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เป็นยังไงนี่ ผมแม่มัน